สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็มีไอเดียการเก็บข้าวสารหนีมอดกินข้าวมาฝากท่านผู้ชมนะครับ อุปกรณ์ที่ผมจะใช้เก็บนะครับ ก็จะเป็นถังน้ำดื่มนะครับ ตัวนี้นะครับตัดขวดมานะครับทำปากแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตักข้าวมากรอกได้เลยครับ นี่นะครับก็เป็นข้าวที่ผมเก็บไว้ในถุงข้าวสารนะครับ ถังหนึ่งครับ ตอนนี้มอดกินไปหมดกับครึ่งถังแล้วนะครับ เหลืออยู่แค่นี้ครับ ก็เลย นำมาตากแดดครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ เก็บใส่ถังตัวนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ข้าว ถังหนึ่งนะครับ ก็จะเก็บใส่ ถังน้ำ20 ลิตรพอดีเลยครับ วิธีการใช้งานนะครับผมก็จะนำที่วางน้ำนะครับ ที่เป็นคันโยกแบบนี้นะครับ เราก็สามารถนำข้าวเนี่ยมาวางไว้บนนี้นะครับ นี่นะครับ เวลาเราจะใช้งาน นำข้าวไปหุงนะครับ เราก็แค่เปิดฝา แล้วก็เทใส่แก้วครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นวิธีเก็บ ง่ายๆนะครับทำแบบนี้นะครับ10 ปีนะครับ มอดก็ไม่มีทางเข้ามากินข้าวของเราได้นะครับ เก็บข้าวได้เป็น10 ปีนะครับ ตัวมอดนะครับ ก็มีปัญญาได้แค่บินมามองข้าวในถังน้ำของเราแค่นั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ